สวัสดีครับผมช่างเบิร์ตนะครับ จะมารีวิวการทำงานของเครื่องเพาะกล้านะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสามชุดก็คือใส่น้ำใส่ข้าวแล้วก็ใส่ดินนะครับวัสดุรองพื้นนะ ก็เราจะใส่ถาดลงไปนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเปลือกนะครับ ผมจะตั้งให้แล้วนะครับสามสิบกรัมอันนี้ใส่ดินนะ แต่ว่าดินเราไม่ได้ใส่นะ สามารถปรับได้นะครับ ปรับปริมาณขึ้นลงได้ตามตามเบอร์ตรงนี้นะครับ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดนะครับ ตั้งได้ตรงนี้ ตัวข้าวเนี่ยครับสามารถตั้งได้เหมือนกันจะมีเฟืองบอกนะครับ ถ้าเป็นรหัสเฟืองตรงนี้นะ จะได้เอ่อยี่แปดสิบกรัม แต่ที่ผมตั้งให้คือผมตั้งให้สองร้อยสิบกรัมนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเฟืองเบอร์นี้หกสิบหกกับเจ็ดสี่สิบนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนตรงนี้นะ อ่ะเราเริ่มต้นเราใส่ถาดเราเปิดสวิตช์เลยง่ายๆเปิดสวิตช์ตรงนี้เลย ถาดจะเข้าไปใส่ถาดเข้าไป ถาดใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ผม ปึ๊บแล้วก็ข้าวก็จะลงลงมานะครับ เรียงลงมาปริมาณอยู่ที่สองร้อยสิบกรัมนะครับ ผม นะครับ ก็จะมาเป็นสม่ำเสมออย่างนี้นะครับ ใส่เรียงลงมานะครับ จากนั้นเราก็มาผ่าน การใส่ดินนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราใส่ให้ดู อ่านี่เป็นแปรงเกลี่ยให้นะครับ นี่คือออกมา แล้วตรงนี้ดินผมไม่มีตัวอย่างดินให้นะ ก็จะออกมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถาดมาถึงสุดทาง เจอสวิตช์ตัวนี้นะครับ เขาก็จะหยุดนะดูนะ ตอนนี้คือถาดไม่มีน้ำหนักนะครับ ถาดไม่มีดินนะ เดี๋ยวให้ถึงจุดนี้ผมจะลองแตะด้วยใช้นิ้วแตะนะครับ เครื่องเขาจะหยุดปล่อยแล้วเราก็เก็บถาดนั่นเองนะครับ เราลองทั้งหมดห้าถาดนะครับ ผมทำงานได้ชั่วโมงละไม่เกินหนึ่งร้อยถาดต่อชั่วโมงนะครับทำงานเรื่อยๆนะ เนี่ยโดนแล้วหยุดปุ๊บเขาจะหยุดให้ไหมครับ หยุดแล้วเนี่ยก็หยุดการทำงานหมดเลยนะครับ นี่ทำงาน เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะ ตัวนี้ก็เป็นท่อใส่น้ำนะครับ ท่อใส่น้ำเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะ ผมบอกแล้วเปิดวาล์วน้ำนะครับ เรียบร้อยแค่นี้ พอน้ำลงไปเข้าจะติดนะครับ ผมโอเค สวัสดีครับ จากร้านนักบินอวกาศนะครับ ยี่ห้อคูโบต้านะครับผม คูโบต้า เอส อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ สวัสดีครับ